สวัสดีครับ สวัสดีสำรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นของวันที่ สิบสอง นะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยามดึกๆนะครับ วันนี้ก็ นะครับมีเวลานะครับ ก็จะมาไล่คลิปนะครับ วันนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็ รีวิวนะครับว่าจะเป็น พวก power เยอะเกินนะครับ วันนี้ก็นี่ครับ power ผมยังเหลือเยอะนะครับ สนใจตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้กำลังวุ่นนะครับ ตอนนี้คนเดียวก็ไม่ค่อยมีเวลามารีวิวให้ลูกค้าได้ได้ ฟังนะครับ ก็สนใจตัวไหนนะครับ ที่ผมไม่ได้รีวิวนอกเหนือจากที่ได้รีวิวก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ สินค้ายามดึกๆของวันที่ สิบสอง นะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไว้เปิดปีใหม่นะครับ ของหายากนะครับ นะครับ ปีนี้นะครับ ผมแทบเดือนนี้นะครับ สองสาม เดือนมานี้ไม่ค่อยได้จับตัวนี้นะครับ วันนี้ก็พามาชม ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองสองสามหนึ่ง นะครับ รุ่นใหญ่สุดนะครับของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สายอนาล็อกนะครับ ท่านไหนที่ยังกำลังหานะครับว่าจะเป็นไปเปิดเพลงนะครับ หรือจะไปคัดมอนิเตอร์นะครับ หรือจะใช้นะครับงานต่างๆนะครับได้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังนะครับ เป็น ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองสองสามหนึ่ง นะครับ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับอ่านะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองสองสามหนึ่ง แถมหาจักรนะครับ แถมหาจักรนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สภาพก็สวยๆนะครับใช้งานน้อยนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับก็จะตีนะครับ นี่ครับ แถมหาจักรนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ด้านหลังนะครับก็จะ มีสัญญาณบอกต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะออกจากโฟนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเสียบจากโฟนออกจากโฟนนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะเราสัญญาณนะครับ สัญญาณ in เข้านะครับ สัญญาณออกจะออกแบบไหนก็ได้ หรือจะออกแบบนี้ก็ได้นะครับเหมือนสายลำโพงหรือสายสัญญาณขาดก็สามารถมาเสียบตัวนี้ได้นะครับนะครับเขาจะพิเศษตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ channel บน อันนี้ก็ channel ล่างนะครับผม นะครับสวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ตีตานะครับนี่ครับ แท้มหาจักรนะครับนี่ครับ นี่ครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ ใครที่ เห็นแล้วก็ติดตามนะครับ จะได้เห็นโพสต์ไว้กับเพื่อนนะครับ ก็สไลด์ยาวนะครับ จะเป็นรุ่นสไลด์ยาวนะครับ สองสองสามหนึ่ง คือรุ่นใหญ่แล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ มีตัวไหนนะครับที่ลูกค้าที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตโอนได้นะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ไม่สะดวกมาก็ โอนมาได้นะครับ เดี๋ยวส่งให้นะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่เคยติดตามผมแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เหมือนลูกค้าใหม่นะครับ ก็ ก็ระแวงนะครับ เป็นปกตินะครับ ก็คุยกันได้นะครับวิดีโอคอลมาชมสินค้าก่อนนะครับ ก่อนซื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แต่ละ channel กันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ บางท่านว่าอยากแบบไหนนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับนี่ครับเหมือนอ่าตัวล่างผมไม่ได้ต่อสายสัญญาณนะครับ มีแต่สัญญาณเข้านะครับนี่ครับถ้าเราไม่ต่อถ้าเราต่อคอมเพรสเซอร์นะครับนี่ครับถ้าเราหมุนกลับไปอย่างนี้นะครับคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ เสียงก็จะตัดลงนะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปอย่างนี้นะครับคอมเพรสเซอร์จะไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ ก็ประมาณสักบวกสิบนะครับนี่ครับคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ถ้าถ้า peak ปั๊บนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับนี่ครับหลักการของคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าเราอยากตั้งไว้เท่าไหร่ก็ได้นะครับหรือจะตัดนิดหน่อยนะครับ หรือไม่ตัดก็ประมาณบวกสิบห้านะครับ ก็ทำงานเต็มที่นะครับ ค่อยตัดนะครับนี่ครับนี่ครับ นะครับ ถึงแดงนะครับตัดนะครับนี่ครับ นะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมแค่เปิดไฟตรงนะครับเนี่ยครับศูนย์ ดี บี นะครับ ยังไม่ได้ปรับนะครับ เดี๋ยวลองปรับ High นะครับนี่ครับ ครับชัดๆนะครับ ครับ นะครับ เสียงชัดนะครับเนี่ยครับ นะครับโลนะครับ นะครับโลจะไม่ค่อยมานะครับ เพราะผมไม่มีตู้เบสนะครับ ผมมีแต่ตู้กลางนะครับ นะครับ ครับทุกช anel นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ชัดๆนะครับ ครับชัดๆนะครับ ทิวทิว นะครับ ชัดๆนะครับน้ำเสียงนะครับ นะครับ เดี๋ยวลอง channel ล่างกันดูนะครับ นะครับ อันนี้ผมต่อ channel บนนะครับอ่าต่อ channel ล่างต่อนะครับ ใช้งานปกตินะครับ บางท่านอยากเอาไปใช้งานนะครับ ราคาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ หูแทบไม่ถลอกนะครับเนี่ยครับ สวยๆนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับครับ ชัดๆนะครับ ครับชิปซิปนะครับ แถมหาจักรนะครับ ถ้าของก๊อปนะครับ เสียงไม่ได้ของแท้เหมือนของแท้แน่นอนนะครับนะครับ นะครับ ไม่จี๊ดจ๊าดนะครับซิปนะครับ นะครับ นะครับ ครับชัดๆนะครับ เสียงเสียงนะครับ ชัดแน่นอนนะครับของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองสองสามหนึ่งนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองสองสามหนึ่ง แท้มหาจักรมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้า นะครับ โทรย้ำนิดนึงนะครับ บางทีติดสายลูกค้าก็โทรย้ำนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ดี บี เอ็กซ์ สองสองสามหนึ่ง นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ